พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ในฐานะผอ.สปก.สบค.กล่าวถึงการผ่อนคลายกิจกรรม ห้า ประเภทในพื้นที่กรุงเทพมหานครว่าวันนี้น่าจะมีคำสั่งจากกรุงเทพมหานครซึ่งนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำในรายละเอียดว่าเมื่อประกาศให้ผ่อนคลายแล้วมาตรการคุมเข้มต่างๆต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพราะในสังคมมีทั้งกลุ่มที่อยากให้ผ่อนคลายและกลุ่มที่ยังห่วงใยการแพร่ระบาดเพราะฉะนั้นเมื่อมีการผ่อนคลายให้แล้วในส่วนของมาตรการกำกับต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพื่อให้ประชาชนที่มีความกังวลได้มั่นใจในความปลอดภัยพร้อมย้ำว่ามาตรการ Work from Home ควรมีต่อเนื่องถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเน้นย้ำในรายละเอียดนะครับว่าเมื่อประกาศให้ผ่อนคลายแล้วเนี่ยมาตรการต่างๆที่กำกับเนี่ยจะต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ในความเป็นจริงแล้วในสังคมเนี่ยก็มีทั้งส่วนที่ยังห่วงใยและก็ส่วนที่อยากให้ผ่อนคลาย เพราะฉะนั้นเมื่อมีการผ่อนคลายให้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นในในส่วนของการมาตรการกำกับเนี่ยจะต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนพี่น้องประชาชนที่ยังห่วงใยอยู่เนี่ยได้มีความมั่นใจว่าผ่อนคลายแล้วยังมีความปลอดภัย